เป็นหนี้ สิบเอ็ด ล้าน
บริษัทติดลบต่อเนื่องประมาณสามปีกว่า จนเราต้องเอาเงินนอกระบบ
ค่ะ
มาหมุน
ระหว่างที่พี่โบวี่เนี่ยพยายามไปกู้นอกระบบ ตรงนี้เคยมีปัญหาไหมคะว่าแบบคนที่กู้นอกระบบเนี่ยมาตามราวีบ้างเคยมีไหมคะ
มีค่ะ มีอยู่แล้ว
หนักสุดนี่คือยังไงบ้างคะ
ก็โดนประจาน
พี่โบวี่เคยคิดไปทางฆ่าตัวตายไหม
คิดทุกวัน เพราะว่ามันไม่มีทางจะไปต่อ
ก่อนหน้านี้ค่ะ พอเราคลอดลูก แล้วก็ใช่คลอดลูกคนที่สอง
คนที่สอง
แล้วมาเจอกับปัญหาโควิด นั่นก็คือการเป็นหนี้
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ด ล้าน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นบริษัทของพี่โบวี่เจอปัญหาช่วงโควิด
ค่ะ
บริษัทติดลบต่อเนื่องประมาณสามปีกว่า จนเราต้องเอาเงินนอกระบบ
ค่ะ
มาหมุน
ก็คือไปกู้ข้างนอกเลยตามที่เราเคยเห็นกัน
ใช่ ทุกรูปแบบทั้ง เอ่อ การเล่นแชร์หรือว่าทุกอย่างอะค่ะ
ที่เขาเคยกู้กัน
ก็คือพยายามดิ้นรน
ค่ะ เพื่อมาโปะหนี้ตรงนี้
เพื่อที่จะ โปะหนี้ให้ได้ ให้ผ่านไปได้
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นหนี้เสียสะสมจนเราต้องคุยกับเจ้าหนี้ว่าเราต้องยุติการดำเนินธุรกิจ คือปิดบริษัท
ระหว่างที่พี่โบวี่เนี่ยพยายามไปกู้นอกระบบ ตรงนี้เคยมีปัญหาไหมคะว่าแบบคนที่กู้นอกระบบเนี่ยมาตามราวีบ้างเคยมีไหมคะ
มีค่ะ มีอยู่แล้ว
หนักสุดนี่คือยังไงบ้างคะ
ก็โดนประจาน
โดนประจาน
ใช่
ซึ่งการโดนประจานนี้คือทั้ง Facebook ทั้งคนรู้จัก
ก็รู้กันหมดจากที่แบบว่าไม่รู้
รู้หมด ค่ะ
ก็คือรู้หมด ช่วงนั้นก็คือแบบเราดิ่งมาก
ค่ะ
ไม่อยากทำอะไรแล้วอะ
แล้วคนรอบข้างของเราอะคะ
ค่ะ เราจะได้คำปลอบจากครอบครัวเป็นหลัก
แต่คนรอบข้างอย่างเช่นเพื่อน คน
ไม่มีค่ะตอนนั้น
เขาไม่เคยมีอยู่ข้างกายเราเลย
ตอนที่เรามีเพื่อนเยอะ แต่พอเราหมด ก็คือเราหันไปเราไม่เจอใครเลย
เครียดถึงขั้นไหนคะพี่โบวี่
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเราต้องตัดสินใจ
ค่ะ
ที่จะขายบ้าน
ค่ะ
ก็คือขายบ้าน ขายรถ ขายกระเป๋าแบรนด์เนม ขายของมีค่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เป็น
เพื่อที่จะเอามาใช้หนี้ให้เหลือน้อยที่สุด
ตอนนั้นพี่โบวี่เคยคิดถึงตัวเองแบบไปทางฆ่าตัวตายไหม
คิดทุกวัน เพราะว่ามันไม่มีทางจะไปต่อ
คือเรายอมเลยว่ายังไงก็ได้ไม่อยากอยู่แล้ว
ใช่ คือเรารู้แล้วแหละว่า เอ๊ะ อีกไม่นานมั้งคงจะมีแบบผู้เสียหายเจ้าทุกข์เจ้าหนี้เรามาเอาเรื่องเราแหละ เราก็เลยใช้ชีวิตอันน้อยนิดณตรงจุดนั้นนะ
ค่ะ
ให้เต็มที่
มันมีอะไรคะที่ทำให้พี่โบวี่เนี่ยกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ที่พี่โบวี่ก็ เอ่อ ดิ่งมากๆ จนได้มารู้จักกับเฮียหนู ซึ่งเป็นแฟนคนปัจจุบัน
ค่ะ
เป็นพ่อของลูกของพี่โบวี่คนที่สาม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็คือพอได้มาเจอกับเฮียหนูเนี่ย เหมือนว่าชีวิตของเราอะ
อืม
เริ่มมีจุดหมายมากขึ้น
เฮียหนูนี่เขาช่วยอะไรเราบ้างคะตอนใน
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราคบกันแรกๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ ช่วงนั้นน่ะ พี่โบวี่เจอปัญหามันเครียดมากจนแบบเฮียหนูก็พูดมาว่าเออไปบวชกันไหม
คือเข้าทางธรรมเลย
ใช่ แล้วก็เราก็โอเค
ค่ะ
ไปก็ได้ ก็คือไปบวช
ถือศีลนุ่งขาวห่มขาว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาส
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็ อ่า ได้พูดประโยคที่ทำให้พี่โบวี่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะมีสติมากขึ้น
อืม
ว่าความทุกข์นั้นเกิดมาเพราะตัวเรา
ค่ะ
คนที่จะดับทุกข์ได้ก็อยู่ที่ตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องไปคิดอาฆาตแค้นคนที่ทำไม่ดีกับเรา ถ้าเราคิดดีเราทำดีแล้ว
ค่ะ
ขอให้เชื่อว่าวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะจะกลับมาหาโยม แล้วก็ท่านก็บอกว่า เอ่อ อาตมาขอได้ไหม ไม่ต้องไปโกรธเขา ไม่ต้องไปฟ้องเขา ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น
คือคือว่าง่ายละทางโลกไปเลย
ให้ละได้ไหม
ค่ะ
แล้วโยมเชื่อไหมว่าเดี๋ยวโยมจะกลับมามีสติและคิดได้เอง กลับจากที่ว่าไปบวชกับเฮียหนูมาเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มคิดได้แล้วว่า เฮ้ย ชีวิตคนเรามันสั้นนะ
จริง
เราอยู่อีกแค่ไม่เท่าไหร่เนี่ย
เราไม่รู้ว่าจะไปวันไหนเผลอๆอ่ะพรุ่งนี้เราอาจจะไปเลยก็ได้
แล้วเราเออใช่ ถึง ใช่ใช่
เจออุบัติเหตุก็ได้ค่ะ
ถึงคือเราทุกข์แหละ เราเรา เราทุกข์แหละ
อ่า
แต่ถ้า เฮ้ย วันนี้เรายังเดินเข้าเซเว่นแล้วไปหยิบขนมที่เราชอบกินขึ้นมากินได้เนี่ย
อืม
เรามีอิสรภาพอยู่เรายังคงอิสรภาพอยู่
เรามีความสุข ใช่
เรื่องบางเรื่องเล็กๆอ่ะ มันก็ทำให้เรามีความสุขได้
จริง
ถึงเราจะโดนคนว่า เราจะโดนทวงหนี้ เราจะเครียด หรือเราจะโดนประจานหรืออะไรก็ตามนะ แต่คนพวกนั้นน่ะ เขามีความสำคัญกับเราขนาดไหน แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับตัวเราเองมากกว่าล่ะ
อืม
ความสุขของเรากับคนรอบข้าง สามีเรา ครอบครัวเรา ลูกเรา แค่นั้นแหละ สติเริ่มมา ปัญญาเริ่มเกิด หลังจากที่กลับมาจากพี่โบวี่ไปถือศีลนะคะ
ค่ะ
พี่โบวี่ก็ใช้วิธีการเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ แล้วเชื่อไหมว่าคำตอบของเขาเนี่ยทำให้พี่โบวี่เนี่ยฮึดเลย
อืม
คือ
ค่ะ
ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก ขอให้สู้และกลับมาเป็นมาดามโบวี่คนเดิมให้ได้
อืม
เจ้าหนี้พี่โบวี่ทุกคนน่ารักมาก ให้โอกาส
ค่ะ
ไม่ดำเนินคดีใดๆ แต่ขอแค่ว่าให้กลับมาเป็นมาดามโบวี่คนเดิม แล้วเฮียหนูก็ให้กำลังใจด้วยว่า
ค่ะ
คือเขามาในช่วงที่เรากำลังล้ม เราไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
แล้วก็คือเขาก็พยายามช่วยทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้ แล้วก็ให้กำลังใจ
เขาคืออีกหนึ่งแรงหนึ่งพลังของเราที่คอยพุชเราเรื่อยๆว่าให้กลับมา
พลัง ใช่ ใช่ใช่
กลับมาดูแลทั้งลูกของเรา
ใช่
ทั้งครอบครัวของเรารวมถึงตัวเราเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะเฮียหนูนี่คือดูแลเราทุกอย่าง
เห็นบอกว่าโควิดนะคะ พี่โบวี่เคยโดนโรคนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นทุกสายพันธุ์ แล้วก็เป็นทุกซีซั่น
มีห้าสายพันธุ์ก็คือโดนครบ
ครบ ครบเลย
แสดงว่าพี่โบวี่ก็คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือหนักที่สุดเนี่ย เอ่อ ครั้งแรกเลย ถึงอยู่ ไอ ซี ยู เลยนะคะ แล้วก็นอนคว่ำแบบใช้เครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ ขอ อันนี้ใช่ไหมคะที่เรื่องเกี่ยวกับปอดที่เขาบอกว่าต้องนอนคว่ำแสดงว่าเข้าปอด
ใช่แล้วก็ช่วง ลงปอดค่ะ
อ๋อ
ช่วงนั้นแย่ แย่เลย
ค่ะ
คือนอนอยู่ ไอ ซี ยู คิดว่าแบบน่าจะไม่รอดแล้วอะ คือตอนนั้นอะคิดว่าไม่รอด แต่ว่าด้วยความที่ต้องขอบคุณคุณหมอ ตอนนั้นคุณหมอเก่งมากเลย ไปได้ยามาตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราอะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็คือมีปัญหาสุขภาพเนาะ คนแบบว่าเหมือนเราปอดไม่ดีไปแล้วอะ
ก็คือโควิดใช่มันจะเป็น side effect ระยะยาวมากไม่ว่าจะเรื่องของหายใจ
ใช่ เหนื่อย ใช่
ไอ
ใช่ค่ะ
หรือต่างๆในระบบร่างกายเราจะเปลี่ยนไปเลย
คือเหมือนเราเหนื่อยง่ายกว่าเดิม และเหนื่อยเยอะกว่าเดิมจากเราเคยไป
ค่ะ อืม
อ่า ยิมหรือว่าไปเดินอย่างเงี้ยแค่
อืม
สิบห้า สิบห้า นาทีนี่คือเหนื่อย เหนื่อยผิดปกติเลย
ตอนที่เป็นโควิดหลังจากนั้นเห็นบอกว่าก็คือมีตั้งครรภ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีที่ผ่านมา
ค่ะแล้วเกิดปัญหา
ค่ะ
side effect กับน้องไหมคะ
เอ่อ พี่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหม แต่ว่าสำหรับการตั้งครรภ์ท้องที่สามครั้งเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกสาวนะคะ
อ๋อ
เอ่อ พี่โบวี่คลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
ที่ สามสิบสาม วีค
โอ้สามสิบสามวีคเอง
มีภาวอืม ใช่ คือวันนั้นอะเราแบบมีอาการปวดศีรษะปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
เหมือนแบบว่า อุ๊ย มันปวดแบบปวดลามมาที่เบ้าตาลงไปที่ท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็แจ้งคุณหมอ คุณหมอบอก เฮ้ย ถ้าไหนลองเช็คความดันหน่อย
ค่ะ
ความดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ
สูงมาก
สูงมาก อันตรายมาก คุณหมอเรียกแอดมิดเลย
ค่ะ สำหรับยิ่งสำหรับคนตั้งครรภ์ความดันสูงไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณหมอก็เรียกแอดมิดเลยเข้า
ค่ะ
ไอ ซี ยู อยู่ประมาณ หนึ่งวัน อีกวันหนึ่งก็คือความดันไม่ลด ให้ยาแล้ว คือให้ยาเยอะมาก
ค่ะ
ไม่ลดเลยค่ะ แล้วก็คือสรุปว่าเป็นครรภ์เป็นพิษ
แล้ว ค่ะ
คือเรามีภาวะครรภ์เป็นพิษโดยที่เราไม่คาดคิด แล้วก็ไม่ตั้งตัว ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนเนี้ยเรา เราไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าเราจะเป็นครรภ์เป็นพิษ
อืม
ไม่ได้มีการเตรียมตัว
ตอนได้ยินคุณหมอบอกใจเราเป็นยังไงบ้างคะพี่โบวี่
อะไรเลย ตอนแรกงงก่อน เพราะว่าเราไม่รู้จักโรคนี้ มันอันตรายขนาดนั้น
เพราะว่าสองคนแรกเราปกติเลย
อ่า เราปกติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลยเซิร์ชเลยว่า เอ้ย อาการครรภ์เป็นพิษมันเป็นยังไง โห พอเราอ่านปุ๊บนี่คือแบบว่าใจเสียเลย
เครียดหนักกว่าเดิมหลังจากที่เครียดอยู่แล้ว
เครียดเครียด เพราะลูกแค่ สามสิบสาม สัปดาห์เองน้องตัวเล็กมาก
ค่ะ น้องตัวน่าจะแบบ
น่าจะต้อง
ไม่ถึงถึงค่ะ
คือจริงๆเขาควรโตกว่านี้
ค่ะ
อายุครรภ์ควรจะเยอะกว่านี้
อืม
แต่พอเมื่อถึงจุดที่เราต้องตัดสินใจแล้วอะ คือคุณหมอก็เดินมาพูดเลยว่า คุณแม่ต้องคลอดแล้วนะ คือต้องคลอดเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าถ้าปล่อยเนี่ย อาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตก คุณแม่เป็นอะไร คือความเสี่ยงของคุณแม่สูง คุณหมอบอกไม่ ไม่รอแล้ว
ค่ะ
ไม่รอเลิก รอเลิกก็ไม่ได้
อืม
อ่ะฮะ ก็คือต้องผ่าฉุกเฉินเลยค่ะ ตอนนั้น
ณ วันนั้นจำได้ไหมคะ ตอนที่ผ่าฉุกเฉิน
ค่ะ
ใจเราแบบภาวนายังไงบ้าง
สวดมนต์ตลอด
ค่ะ
สวดมนต์ตลอดว่าอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้ลูกแข็งแรง ขอให้แข็งแรง ขออย่าให้มีอะไรที่จะต้องมารักษากันยาวนาน เพราะว่าสงสารน้อง
อืม
น้องตัวเล็ก
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็ผ่าคลอดออกมา
ค่ะ
พอตอนออกมาก็ไม่ได้เห็นลูก คุณหมอต้องรีบเอาไป
เพราะว่าต้องเข้า
ใช่ค่ะ
ตู้อบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปเข้าตู้ไปใส่เครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ
ไปทำให้น้องเขาโฟลว์ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้เห็น คนแรกที่ได้เห็นน้องคือ เอ่อ แฟนพี่โบวี่ เฮียหนูจะเห็นก่อน
ค่ะ
แต่พี่โบวี่ก็คือไม่ได้เห็นเลย
อืม
พอตื่นขึ้นมาเฮียหนูก็เอารูปของลูกมาให้ดู แล้วเราก็แบบว่าเอาจริงเห็นรูปลูกเนี่ย มันควรจะเป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้เนาะแต่ลูกเราใส่สายหลาย
อืม
หลายสายอะ
มันมีความเครียดแทน
เครียด คือลูกอยู่ตู้ต้องใส่สายทางปาก ต้องให้อาหารทางปาก
อืม
คือมันแบบ
คือจากเรามีประสบการณ์ที่น้องๆสองคนแรก
ใช่
ปกติเราเห็นแล้วแฮปปี้
ใช่ใช่
แต่พอมาเป็นคนที่สามเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ใช่ ใช่ แล้วเราอะอยากได้ลูกผู้หญิงมาตลอด
อ่า ค่ะ
แล้วคนนี้คือเป็นลูกผู้หญิงคนแรก
แล้วพอเห็นสายเห็นอะไรใจเรา
โอ้ แบบ ไม่มีความสุขอะเครียด
อืม
เมื่อ คือเครียดว่าอีกนานแค่ไหนลูกจะแข็งแรง
อืม
เมื่อไหร่ลูกจะได้กลับบ้าน คุณหมอก็พยายามช่วยจนแบบ เฮ้ย น้องเขาใจสู้มากเลยนะ น้องเขาแบบว่าดีขึ้นจนแบบสุดท้ายแล้วสายทุกอย่างถอดหมด
อืม
ทุกอย่างเข้าสู่โหมดปกติ เราก็โล่งใจ เพราะว่าตอนนั้นเรากลับบ้านก่อน
ค่ะ
แต่น้องยังอยู่ ไอ ซี ยู
แล้วต้องมาหาถูกไหมคะ
มาเยี่ยมน้องทุกวัน มาปั๊มนมมาส่งลูกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นค่ะน้องก็ได้ออกมาสู่อ้อมกอดเราใช่ไหมคะ
กลับบ้าน โล่งใจ
ดีใจ
ดีใจค่ะ ได้เลี้ยงลูกเองแล้ว
แล้วก็ได้ลูกสาวด้วย
ได้ลูกสาวด้วย
แต่ตัวเราเองค่ะ
ค่ะ
รู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ไม่ว่าจะร่างกายเอ่ยอะไรเอ่ย
พัง
ถูกต้องพูดว่าพัง
พัง พังมาก อาจจะเป็นเพราะพี่อะอายุเยอะขึ้นกว่าท้องแรกและท้องที่สอง
ค่ะ นี่ก็คือเหตุผลที่อยากจะให้ NLive มาพลิกชีวิต พี่โบวี่ทำไมถึงอยากมาพลิกชีวิตอะคะ
ด้วยหน้าที่การงานด้วยค่ะ ความที่พี่โบวี่ต้องใช้รูปร่าง
ค่ะ
เป้าแรกเลยต้องเป็นในเรื่องของลด ลดน้ำหนักแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลังคลอดมาเนี่ยมีน้ำหนักเกินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เกือบสิบโลได้ คือพี่โบวี่อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อที่จะได้อยู่ดูแลลูกๆแล้วก็อยู่ไปจนถึงแบบว่าเราได้เห็นเขาเติบโตใช่
อืม เติบโต
ได้อยู่ทุกโมเมนต์ของเขาไปให้ได้นานที่สุดค่ะ
อืม